มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวหอบลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ขึ้นโรงพัก ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกาศผล รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ด้วยผลการออกรางวัลนะคะ รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ 187221 ค่ะ เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท เลขที่ออกก็คือ 38 นะคะ และล่าสุดค่ะ เมื่อไม่นานมานี้โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพเรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพถือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ 1 พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ดีใจด้วยจ้ารางวัลที่ 1 กรี๊ดรางวัลที่ 1 หลังจากได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความดังกล่าวออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ